โอ้โหนี่มันสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Minecraft นะครับ และน้อยครับวันนี้ผมอยู่ใน Minecraft คอม ใช่ดูดิ Minecraft คอม โหแรกมากเลย เดี๋ยวดูจากบล็อกสิมันเก่าอะเรื่องจะเป็นยังไงมันไม่ใช่ไหมครับของที่สนใจเลย นี่ผมเราจะมาเล่นเกม Murder Mystery นะครับในเซิร์ฟนี้ จากวอดิชั่น โอเคเราจะเป็นยังไงไปดูกันครับ let's go มาแล้ว Murder Mystery by Branch ใช่ไหม อ่านถูกๆโอเคเข้าเซิร์ฟแล้ว ว้าว เอาไม่ใช่ Importer ในเกมนี้มี Murder สองคนเอ้า โทษที ชิดอะเอาชิด Murder ไม่ฆ่าใครเลยอะ เฮ้ย Murder ได้เป็ดเลย โอ้โหโอ้โห ทองมีดรอปเลยเหรอ เก็บมาสิบเอ็ดละ นี่ผมจะเอาทองมาทำอะไร เลเวลเหรอ อืม น่าคิดแฮะ เดี๋ยวเกมนี้เกมนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะ ปึ๊บ ตกมาหานี้เอ้ย ตรงนั้นอะได้อะ ไปไงอะ ห้องนี้อะโอ้ไปละ ไอ้ ทองไม่ ใช่แบบอุ้ย เอา เฮ้ย คนฆ่าเอาแล้วฆาตกรเริ่มฆ่า ยังแจ็คไง เฮ้ย น่ะข้างในมีทอง แล้วไม่รู้ว่าทองมาทำอะไรเนี่ยไอ้สิบเอ็ดอันเนี่ย เฮ้ยตายเถอะมันต้องมีสนุกดอกไม่ใช่เหรอถ้าได้สิบอัน ก็จะไม่เคยเล่นนะ ปากกลัวใช่ไหม ฮึบ เฮ้ยมีทาง เฮ้ยมีทางด้วย ตอนนี้ โอ้โห ทางลับเข้ามาเก็บทองดิ โอเคโอเคโอเค อ๋อเป็นทางลับ ทางลับสุดยอดมากเลย โอ้โห ต้องพากลัวของทางนั้น อ๋อไอ้หนุ่มคนนี้มันเข้ามาทางนี้อ่ะ อ้าว ไม่สวยทางนี้เนี่ย เราต้องตามสืบสวนเข้าไปนะ เขาต้องสงสัยผม เฮ้ย นั่นนะเอ้ยเอ้า ไอ้เอ้ย ตัวผมขาดนะ ไอ้นี่ยืนทำอะไรอ่ะ อันไหน ทองวะ แบบ <laughs> โคตรชั่ว ทองเฮ้ย นู่นนู่นนู่นหลังหลัง นั่นอะใช่เปล่า เก๋น่ะ โอ้โห เดี๋ยวมา อยู่ข้างในเข้ามาโอ้ออกก่อนออกก่อน มาละ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห เลือดแดงเลย โอ้ เดิน เดินมาตกใจเอ๊ะใช่แกปะเนี่ย เอ๊ะอุ้ยมีทองข้างหลังเปะกลับไปเอาแป๊บ อ๋อ ฮะ นั่นน่ะ ทางอะไรอ่ะ เฮ้ยทอง เก็บ เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟใครเปลี่ยนเซิร์ฟ นี่ทองตรงไหนมันต้องไปทางไหนนะ มันได้นานด้วยสิ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว แต่คนไม่แก้ชนะชิวๆไม่เคยหยอกหรือไง อะไรอะ โอ้โหในวิชั่น เฮ้ย ใส่หน้ากากคนน่ากลัว ใช่ไหม คนว่ายน้ำนี่ทางนี้ เอามาทางนี้ เสร็จละไม่มีใครอยู่ ทองทุกทองเป็นของทองทุกก่อนของฉัน โอ้โหสองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อะไร นี่ ทำอะไรอะ redstone torch มีสองทาง หงกด นี่มันใช่มือ เรื่องอะไรอะ คืออะไรอะ ผมกลับก่อนจับกลับทางได้ มีอะไรไม่รู้ สีแดง บอก อยู่ตรงนู้น อ้าว อะไรอะ โอ้โหไม่เคยเป็นเลยเซิร์ฟนี้ มั้ง โอเคไม่ได้เป็นนะครับ นี่เป็นห้องน้ำโอเค ฮะ โอเควันนี้ยังไม่ได้ท้องก็ถห้องน้ำเนี่ยวะ เฮ้ย เฮ้ย สงสารทุกคน ให้มีประตูนะ โอ้ย ดูดิ ล็อกให้ผมไปเนี่ยให้ผมเติมอ่ะ ไม่มีให้เติมอ่ะมีเว้ย คลิปอะ ตายเถอะ เฮ้ยทองเฮ้ยทองทองนี่ให้หรอกเลยเลย เรามาข่าวผมหน่อยไม่ให้ ด่านพีระมิด จำได้ โอ้มีกระโดดมีไข่ไดโนเสาร์ เฮ้ย เฮ้ยมีได้ด้วยลอยได้ มีไดโนเสาร์ เฮ้ยทองนี่เสร็จชาละฮะ เฮ้ยมันไม่เก็บทองมา เก็บเฮ้ยน่าจะไม่โดน ทำไมผมเห็นแต่ตัวสตีทั้งนั้นเลยเนี่ย ปึ๊บ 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 ขอเก็บทองชิวๆ ปึ๊บ กูคนมานะแปด ขาดสองอัน ก็แต่คนคนเดียวป่ะเออใช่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 คนเดียว ทองรีเหรียญทอง เอาละขาดเหรียญเดียว อุ้ยน่ากลัว เอาว่าพวกนั้นมันขยับเลย มีธนูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดนอ่ะอุ้ย จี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  จี เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยตามอ่ะตามอ่ะเฮ้ยตาม เฮ้ยใครเป็นอ่ะไอคนนั้นน่ะ ไอ้ปอโอ้ยกระตุกตาตา โอ้ยธนูไม่โดน เอ้ยเดี๋ยวเราเอาตัวชีวิตรอด โอ้ยนี่มันไม่เก็บทองด้วย ไม่คิดว่ามันตามไม่ทันปะ ดูด้วยคนนั้น โอ้ตุ๊กตาตุ๊กตาเลยคือมงกุฎมันอะไรหนีแล้วโอ้ เอ้ย yes yes อีโดบายสุดยอด โอ้ไม่ใช่ ไม่ให้สักครั้งเลยหรือไงเนี่ย โอ้เย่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  เก็บไปยัง เก็บอือ แบบ เน่เน่อันเน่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  งงอะไรวะ ไม่งง อุ้ย เหรียญทองเฮ้ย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  สตาร์ อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ผมพิมพ์ไปไม่ออกแล้ว อุ้ย หากำลังหา หาหมวกก่อน บอกว่าจะมีตำรวจในนี้ด้วย ส่วนนี้หาเหรียญไม่เจอสักเหรียญเลยอ่ะ คนเก็บเหรียญเก่งมาก รถทองอะไรเอ้ยทอง อันไหน ที่มันต้องขับแน่เลย โอ้เก็บเหรียญเก่งมากนะครับ โอ้ เหรียญ อือหือ เออทางนี้ที่คือตอนนี้ ไม่หลอกโลกเลยเหรอ บอกท้องฟ้า ล็อกแบบเลย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอาฮะนั่นนะ อ่ะ ตามครับ เจอคนนี้ อ่ะ เก็บโอเวอร์เอาชนะ โอ้โห เหมือนเดิมเลย At meaning at the meaning room คืออะไรอ่ะ ในห้องคุยเหรอ ใช่ไหมเออ โซน เอาเรียนเก็บก่อน ไปกันนะ เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อในห้องเครื่องเขา ได้ ตัวโพตัวหน้าเฮ้ยเฮ้ยเหรียญเหรียญอะ เหรียญนี่ไง โอ้ยเหรียญแล้วนะเออเหรียญ เออ เออโอ้เมื่อกี้อะไรอ่ะ ฮะ มีใครตายด้วย โอ้ยเหรียญ เหรียญ เอ้ยหัวร้านเปล่า เอาแล้วอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เคยไม่ซื้อ ตกใจเลื่อนเลเวลเฉย ไอ้ บอกเราขอสุดแย่งเหรียญขอทุกคน เอา ปิด เราสามารถแอบ ได้โอเค ห้อง hotel นะ อืมน่าสนใจ มี กาแฟโอ้ อุ้ยเฮ้ยมีธนูมีธนูมีธนูธนูธนู เฮ้ย ผมไม่นะ ใช่ เอาแล้วถือชาร์จธนูไว้เลย เฮ้ย โยหลบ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  เฮ้ย หลบจะปังทำไม เฮ้ย ขอไอ้เป็นรูปตัวเนี้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยขอเถอะขอเถอะเถอะ นะป้ารับเยอะค่ะ เฮ้ย อ๋อเฮ้ย เฮ้ย ไอตัวหมีเท่ไหมใช่ไหม พ่อหมีมันอยู่ตรงนี้หมีหมี หมี โอ้โหเกมหมีเดี๋ยวมา อุ้ย อุ้ย ดูโดนโตะเข้าไป โอ้โห โตหน้าต่อตา ฟาร์มเหรียญกันถ้าเจอมาเราจะหนี โอเคเก็บเหรียญเก็บโอ้โหใจ เดี๋ยวเจอหมาอย่าเจอหมา นี่เหรียญเต็มเลย อย่าเจอหมา ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง ได้คนละแล้วสิบคนสุดท้าย โห โอ้โห แอบดีกว่า โอ้ยแอบดีกว่า ไม่มีที่แอบอ่ะ เหมือนไม่ให้แอบแบบนี้ หาหมวก หาหมวกเพื่อเป็นตำรวจใหม่ อีกครั้ง เราจะเดินหาหมวกตำรวจ เพื่อเป็นตำรวจ เดี๋ยวเก็บทองครบสิบก่อน เจอผู้หญิงอันนี้ไม่ใช่ โอ้โหถือดาบอะไร โอ้โหถือ อ้าว ให้เป็นเว้ย นี่เก็บเหรียญหน่อย เฮ้ยวันนี้เพื่อนๆโอ้ผมไม่ได้เป็นเลยผมตื่นเต้นนะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นเลย นี่ก็ตะโกนนาน สวัสดีเพื่อนๆมันคืออะไรอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวไอ้ มันวิ่งอยู่อยู่เฮ้ย เฮ้ย หยุด ไปไหน ลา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 สวัสดีเพื่อน วัด มอส อืมไม่รู้เพื่อน อืม อืม ห้องสาวเยอะแฮะ สนใจเลยเฮ้ยเหรียญ ยากมากคือเมื่อกี้แบบตื่นเต้นมากแล้วตกไปก็เก่งชิบหายเลย แอบ แอบมันฟันไม่ได้ <laughs> อัดเลยอ่ะอุ้ยสามนาทีเอง ต้องทำไงดี ต้องเริ่มข้าวแล้ว โอ้โหคนเยอะมาก เอาเนี่ย ตอนนี้เยอะคนมากเลย เออเฮ้ย เออเรียนเออเรียนเรียนเรียนโอ้กระตุกกระตุก มันต้องฆาตกรมันมัน ไหนจังวะ สวัสดีเพื่อน ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ไปทุกคนดิ น่ากลัวเราวิ่งไปด้วยกัน เฮ้ยว่าไง เฮ้ยสวัสดี เฮ้ย สวัสดี สวัสดีไอ้ผู้บอสวัสดี กี่ขวาประโยชน์ดาบอ่ะ แม่มันคือ skill stun ใช่ไหมปึ๊บ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห